สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน พืชพันธุ์ผักและก็สมุนไพรพื้นบ้านที่เชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยได้เห็น
อุทยานผักพื้นบ้านบึงฉวากนะคะ
ครับ
แล้วเรารวบรวมผักพื้นบ้านประมาณ500กว่าชนิด
ม่วงๆอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยเป็นผักเหมือนกันเหรอครับ
อันนี้ ใช่อันนี้ผักลืมผัว ถ้าเป็นหน้าฝนน่ะเขาจะยาวเป็นพืชอวบน้ำ
อืม
เรากินได้เลย ตามบ้านก็จะหลังที่เราเกี่ยวข้าวแล้วเงี้ยค่ะ หน้าฝนเนี่ยจะขึ้นและเต็มหมดเลย บางทีอ่ะมันก็เป็นวัชพืช บางทีเขาก็เรียกว่าผักเบี้ย เบี้ยหิน อันนี้นะคะคือผักลืมชู้
ผักลืมชู้แต่เอาลืมไปเลยเหรอครับ
ลืมชู้ ใช่ ที่เราเรียกว่าผักลืมชู้ก็คือมันอร่อย
ทำไมฮะ
กินเนี่ยกินยอดอ่อน อร่อยจะลืมเวลานัดกับชู้ไว้ แล้วก็สรรพคุณของเขาเนี่ยรสชาติฝาด ผักที่มีรสชาติฝาดจะสมานแผลแก้ท้องร่วง
มีความมัน
แล้วก็ฝาดเฟื่อนๆนิดนึง
ฝาด เฟื่อนอุ้ยแล้วมันอร่อยตรงไหนอะฮะ
มันไง
พ่อค้าตีเมียนี่เป็นผักพื้นบ้านเหมือนกันชื่อแบบแปลก่มากเลยดุดันมากฮะ
ใช มันเป็นพืชตระกูลเฟิร์นที่มาที่ไปก็คือพ่อค้าเนี่ยเอาผักชนิดนี้ไปให้เมียต้ม พอต้มแล้วก็กลับมากิน พอกินเข้าไปก็ไปเตะเมีย <laughs> หาว่าเมียต้มผักให้สุกๆดิบๆกินเหมือนผักดิบอยู่อะค่ะ
พ่อค้าอ๋อ
อันนี้คือผักสาว30 300ผัว
300ผัวโอ้โห
กินแล้วจะไม่แก่
300เลยฮะ อ๋อ
มันจะกินข้างล่างหัวเง่าของเขาอะค่ะมันจะเหมือนกระชายเลย
กินหัว
ส่วนที่กินเป็นผักก็คือลูกที่มันออกตามการกินเป็นยาจะต้องเป็นหัวเง่าบำรุงข้างใน
อืม
ที่ว่าเรียกว่าผักซาดิสก็เพราะว่าเด็ดแล้วก็
เพราะอะไรครับ อ่ะอ่ะอ่ะ
เด็ดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ขยำนิดนึงแล้วก็ฟางใส่ในกระทะเลย
อ่ะ อ่ะ ฟาดเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็จะเป็นผักซาดิสมันจะหวานใช่อร่อย
นี่เลย อันนี้คือเรื่องจริงๆเลย
เรื่องจริงๆเรื่องจริงๆมะเขือกินใบใบเขาจะไม่มีขนเห็นปะ
ครับ
ใบจะเรียบเหมือนใบคะน้าเลย ลูกมันจะเป็นยางพอผ่าเข้าไปในยางออกเลยแล้วมีแต่เม็ดเนื้อไม่มีเลย ผักปู่ย่าหรือช้าเลือด
เออ ช้าเลือด
เลือดแน่เห็นปะมันจะให้มีเลือดออก
อ๋อมันหนามเยอะเลยฮะ
หนามเต็มเลยค่ะได้กลิ่นไหม
เล็ก เหม็น
เหมือนแมงกะแท้ไหม แต่คนเขานิยมทานนะคะ
ตอนแรกๆก็ไม่ได้กินนะครับพอบอกปุ๊บนี่ขึ้นเลยครับขมคอเลยครับ เป็นที่แรกของบ้านเรานะครับที่มีผักพื้นบ้านกว่า500สายพันธุ์เก็บไว้เป็นต้นให้ศึกษาเก็บพันธุ์ไว้ขยายต่อ
ขอสนับสนุนต้นพันธุ์หรือว่าเข้ามาศึกษาเรียนรู้เราจะมีห้องจัดนิทรรศการ ฟังบรรยายสรุปมีห้องหนังสือ แล้วก็ตอนนี้เราจะมีอีบุ๊ก อ่ะฮะ
พริกขี้หนูหวานเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับเนี่ย ไม่เผ็ด
มันมีกลิ่นฉุน
ไม่เผ็ด แต่มันกลิ่นพริกเลยอะ ตะลุยต่อยอด สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ